สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อกัดไฟครั้งนะครับ เย่ก็สายสุดท้ายที่คุณพ่อจะทำเป็นสายรองของกล่อง EB09 กับ EB10 นะครับ ก็จะเป็น เมกาโคโลนีสาย แมกชีนนิ่ง นะ ซึ่ง มันออกของ แมกชีนนิ่ง เยอะมากในกล่องนะ ซึ่ง คิดว่าจัดได้ มันจัดได้ ไม่เถียงจะได้จัด แมกชีนนิ่ง เกือบล้วนเลยได้ จริงๆจัดล้วนเลยก็ได้ แต่ โคตรยาก เล่นโคตรยาก ยากแบบยากมาก ยากแบบโคตรจะเอาอะไรมาเล่น คือออกมาเพื่อ ถ้ายากกว่านี้ก็คือ deck Dark Rex ที่คุณพ่อไม่จัดแล้ว คือแบบมันยากเกิน จนข้องใจมากจนคุณพ่อต้องไปดูว่าของในอนาคตของเมกาโคโลนีอ่ะที่จะออกมามีใส่ แมกชีนนิ่ง ไหมมี และทำให้ deck มันเล่นได้ด้วย เพราะฉะนั้น อ้าว แล้วบูชิมันจะออกนี้มาทำมะเขือยาวอะไรแทนที่จะซับ deck อื่นก็ได้ หรือจะซับอันอื่นนะซึ่งแบบ โอ้ ไปลองจัดเล่นดูนะครับ <laughs> คือแบบยากจริง คือแบบมัน combo คือแบบมันเป็น deck ที่แบบถ้าใหญ่อะถ้าใหญ่ออกอะสวย บอกว่าสวยนะ แต่ปิดเขาได้หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง <laughs> แล้วถ้าใหญ่แบบมันกดได้2ครั้งอะ3ครั้งให้อย่างมากเลยคือแบบโอ้เหนื่อยมากเหนื่อยจะจัดนะ ก็มาลองดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ ตัวเริ่ม คุณพ่อใช้เป็นมันก็เป็นตัวเดียวนะอ๋อมันมีจิ้งหรีดไม่ได้ใช้จิ้งหรีดเลยนะเพราะว่าอันนี้คุณพ่อไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่ Machining Stag Beetle ใช่ไหมมันชื่อ Stag Beetle ใช่ไหมที่มันโดดจากโซ่ไม่ได้ใส่นะครับ ก็ใช้เป็นตัวเริ่มธรรมดาเนาะเลยทับจั่ว เกรด3ยืนหลัก ค่อนข้างเท่าที่ลองมาแบบเยอะมากลองเยอะมากจริงๆหลายตามาก สรุปแล้วคือตั้งแต่ใส่เนี่ย2ใบ3ใบจนสุดท้ายใส่มัน4ใบเหมือนเดิมนะกับ Machining Sparking Hercules นะครับก็เกรด3มี Protect ยืน 12,000 skill Active ในช่อง Vanguard per turn Counter Blast 2เลือก rear guard ของเรา5ใบลุกนะฮะ แล้วตัวนั้นจะบวก 5,000 แล้วก็เลือก rear guard คู่แข่งทั้งหมด rest นะฮะแล้วพลังเหล่านั้นได้แล้ว unit เหล่านั้นจะลบพลัง 5,000 นะก็ ลุกของเรา5ตัวบวก 5,000 ของเขาลบ จับนอน5ตัวลบ 5,000 นะแล้วก็อีก skill นึง Active Vanguard per turn เอา rear guard เกรด2หรือต่ำกว่า1ใบเข้า soul ตัวมันจะบวก 5,000 ต่อการ์ดที่ rest อยู่ของแข่ง1ใบก็ถ้าแข่งเป็น Accel เพราะฉะนั้นมันก็จะ ต้องบอกว่าไอ้เนี่ยที่มันออกมามันสู้กับ Accel ได้เพราะว่า Accel มันไม่ได้แบบ บ้ามันไม่ได้เป็นบ้าขนาดนี้แบบมันไม่ได้ตีแบบโอ้ย ตี Accel ก็4 wave การันตีแล้ว และยังมีลุกอีก คือแบบไม่ได้มันไม่ได้มาสู้กับอย่างนั้น มันแค่เอามาสู้ว่ามี Accel ตีไม่มีลุกครับ ตี Accel 4 wave อุ้ย4 wave มีตัว rest อยู่ 6 ตัวบวกไป 6 5 20บวกไป20,000นะไอ้2 30,000นะ6 5 30 แบบโอ้ยสบายนะ ก็นั่นแหละ มันไม่ได้มาสู้อย่างนั้นนะ มันเอามาสู้กับ Accel ที่ตีอยู่3รอบ4รอบนะ ไม่ได้ Accel ที่ตีแบบ7-8รอบนะ สู้ไม่ได้นะฮะ ก็ นั่นแหละ เอ๊ะนี่มันรีวิวหรือมาด่ามันนี่ ตัวจริงๆไอ้นี่ทั้ง3ตัวที่ให้ดูเมื่อกี้มันสามารถยืน van ได้หมดเลยนะ ข้อดีของมันคือมันยืน van ตัวไหนก็ได้ และมันเป็น deck ที่หาเกรด3รัวๆอยู่แล้วเนาะกับ Mega Machining เนาะก็อีกตัวหนึ่งนะฮะ เป็น Machining Ornamentus นะก็เกรด3มี Protect ยืน 12,000 auto van rear เมื่อลงสนาม rest rear guard ใบอื่นทั้งหมดนะครับ และทำความสามารถข้างล่างนี้หนึ่งอย่างก็คือ rest rear guard rear guard ที่ rest อยู่ทั้งหมดทั้งของเราและของคู่แข่งโดยจะบวกพลัง 5,000 หรือใน stand phase ถัดไปของคู่แข่ง คู่แข่งจะลุก rear guard ได้ไม่จะลุก unit นะ นับ van ด้วยได้ไม่เกิน 2 ใบก็คือบังคับเขาลุกได้ 2 ตัวแบบปูเต็มบอร์ดมาคือเขาต้องเสียดมือทิ้ง หรืออาจจะต้องลงมาทับใหม่ไอ้เนี่ยเก่งมาก อาจจะใส่ไอ้นี่4ก็ได้ แต่คุณพ่อลองดูแล้ว ใส่3นั่นแหละ <laughs> เพราะมันอย่าลืมมัน rest rear guard ทั้งหมดนะฮัลโหลยกเว้นตัวมันนะครับ ถ้ามันสามารถถอด soul เกรด3ด้วยจะได้ทั้ง skill ทั้งสองอย่างเลยนั่นเองเนาะก็ทำให้ deck นี้ใส่ดวงไม่ใส่แมงช้างไม่ได้ เพราะว่าไอเนี่ยมันถอด soul เกรด3เกรดไซส์หนึ่งใบเป็นMachining Centipede นะก็ตะขาบยักษ์นะครับ เกรด3 Protect ยืน12,000 Active van rear counter blast 1เลือก rear guard เลือก unit ของคู่แข่งตามจำนวน rear guard ของเราที่ rest อยู่ unit เหล่านั้นจะสูญเสีย twin drive สูญเสีย intercept และสูญเสีย boost จนจบ turn คู่แข่ง จนจบ turn คู่แข่งนะ แล้วก็ลุกตัวมันไอเนี่ยที่ยืน rear ค่อนข้างจะเก่ง เอามาเล่นคู่กันกับสองตัวนี้ก็ได้สูญเสีย twin drive คุณพ่อต้องพูดอีกทีหนึ่งว่าสูญเสีย twin drive ฝั่งตรงข้ามจะเหลือ1 drive เอาเกรด2ให้ดู เกรด2ไม่มี twin drive แต่เวลาเกรด2อยู่ช่อง van ตีมีกี่ drive มี1 drive เพราะว่าไม่มี twin drive จะมี1 drive เพราะฉะนั้นไอ้นี่ที่มันเสกให้ฝั่งตรงข้ามสูญเสีย twin drive ไปปุ๊บฝั่งตรงข้ามจะเหลือ1 drive ในการตีนะครับไม่ใช่ว่าฝั่งตรงข้ามไม่มี drive เลยนะ ฝั่งตรงข้ามมี1 drive นะฮะก็เกรด3เอาจริง ๆ คุณสามารถใส่ตะขาบไอ้นี่2หรือ4ก็ได้ แล้วคุณไปเพิ่มไอ้นี่4ก็ได้ หรือคุณจะไปลดไอ้นี่เป็น3ก็ได้ แล้วแต่ถนัดนะ แต่ว่าถ้าคุณพ่อลองมาคุณพ่อจัดอย่างนี้ค่อนข้างโอเค ซึ่งอาจจะเพิ่มไอ้นี่เป็น4แล้วลดตะขาบก็เป็นอีกตัวเรื่องนึงที่น่าใช้ เพราะว่าตะขาบมันยืนค้างสนามได้ ไอ้พวกเนี้ยไอ้เนี่ยมันต้องไล่ทับก็ได้เนาะแล้วแต่ชอบนะฮะ ไปลองจัดดูได้เปลี่ยนเพิ่มลดได้ตามสะดวกเลย เกรด2นะฮะ ก็จะเป็น Machining Mantis 9,000 shield 5,000 คอน auto vanguard rear guard ไม่ลงสนาม counter blast 1เปิด top deck 6ใบ เอาเกรด3 1ใบขึ้นมือ แล้วก็ที่เหลือกลับกองสับนะครับ ตัวมันบวก 6,000 ด้วย ใช้ง่ายๆเนาะ เกรด2อีกใบหนึ่งจะเป็นเจ้านี่Hiding Killer Leaf นะครับ ก็พลัง 9,000 shield 5,000 auto vanguard rear guard เมื่อโจมตี van blast 1 soul 1ตัวมันบวกหมื่นคู่แข่ง top deck 1ใบลง drop ถ้าใบนั้นเป็นเกรด1หรือสูงกว่าเราได้จั่วคืน1ใบด้วย เก่งมาก เก่งสุดๆ อีกตัวหนึ่งเพราะใช้เป็น Water Gang นะครับ จริงๆ Water Gang จะไม่ใส่ก็ได้นะ จะไปใส่เป็นไอ ดวงที่มัน soul blast แล้วหงาย dam ได้ก็ได้นะ แล้วแต่นะ ใช่ไหมมันหงาย dam ใช่ไหมที่มัน soul blast หรือ soul blast ที่มันบวกพลังได้ ดวงที่มันวิ่งอ่ะ อันนั้นก็ได้ แต่วันนี้คุณพ่อเอามาเผื่อจั่วนะครับ ก็เมื่อมันลุก blast 1มันจะ soul จั่ว2เกรด1เกรด1ใช้เป็น Machining Hornet 4ใบนะครับ ก็ auto van rear เมื่อมันโจมตี hit หรือ boost hit เปิด top deck 6ใบ เอาเกรด3 1ใบขึ้นมือ ถ้ามันอยู่ช่อง rear เอามันเข้า soul ด้วยบังคับ Machining Lady Bomber ใส่ไว้3ใบนะ 8,000 shield หมื่น auto van rear ไอ auto rear guard ไม่ลงสนาม soul blast 1 rest ตัวมัน เลือก rear guard คู่ผู้ของใครก็ได้ rest อยู่เหล่านั้น ถ้า rest ได้ถ้าคู่แข่งมี rear guard 3ใบหรือต่ำกว่า ได้หงาย dam 1เป็นตัวช่วยหงาย dam ซึ่งจริง ๆ แล้วมันค่อนข้างใช้ยาก แต่ก็ติดไว้เผื่อได้ใช้นะ เพราะมันจับ rest ได้ไง แล้วมันก็ rest ตัวมันเองได้ด้วย จริง ๆ ตัวเนี้ยจะใส่4เลยก็ได้ ค่อนข้างดีกับ deck นี้ แต่ว่าคุณพ่อใส่ตะขาบไปให้ดูด้วย เพราะฉะนั้นอาจจะใส่ลดลงมาตามให้เห็นนะครับ ก็ ในกองตัวจิ๋ว Butterfly Officer นะครับ ก็ auto rear guard ไม่ลงสนาม rest ตัวมัน แล้วก็เลือกอยู่หนึ่งใบบวกหมื่นจบ turn เอาตัวนั้น เอาตัวที่บวกหมื่นนั่นน่ะเข้า soul แล้วหงาย dam ใส่4ได้เลย แล้วก็อย่างที่คุณพ่อบอกว่าคุณพ่อใส่ไอ้นี่ไว้ด้วยเนาะ ก็จะเป็น Stealth Millipede นะก็7,000 shield หมื่น continue ในช่อง rear guard ถ้ามัน rest อยู่ rear guard ทั้งหมดในแถวนั้นในกับมัน ไม่สามารถ stand ได้ แล้วก็ auto rear guard เมื่ออยู่นี้โจมตี hit หรือ boost hit บังคับเข้า soul แล้วหงาย dam 1ถ้าคุณไม่มีตะขาบเนี่ย คุณพ่อแนะนำว่าให้ใส่ officer 4ใบ แล้วก็ Lady Bomber 4ใบเลย เล่นได้เหมือนกันเล่นได้ดีด้วย แต่ว่าคุณพ่ออยากใส่ตะขาบเฉยๆ ให้ดูด้วยก็เลยจะใส่เป็นอย่างนี้นะ ไอเนี่ย4ใบค่อนข้างจะเก่งกับ deck นี้นะ แต่ว่าคุณพ่อเอาอะไหล่2ใบไปใส่ใน กันนิ่งคาริโอแล้วขี้เกียจเอาออกไง คุณพ่อเลยตะขาบคุณพ่อมี8ใบอ่ะ คุณพ่อเลยเอาตะขาบมาใส่เพิ่มแทนนะ ซึ่งอย่างที่บอกว่าไอเนี่ย4ใบกับ deck นี้คุ้มกว่านะครับ แนะนำว่าใส่4มาตะขาบอาจจะใส่แค่ใบเดียวหรือ2ใบ ก็ได้ และใส่อันนี้4นะครับ แนะนำว่ายังไงก็ใส่ officer 4นะ แต่อันนี้คุณพ่อทำให้ดูเฉยๆนะ เพราะว่าขี้เกียจถอดนะครับ <laughs> ดอ PG 4นะฮะ คุณพ่อติดดอธรรมดาไว้ใบหนึ่ง อาจจะไม่ติด อาจจะถ้าเล่นแล้ว ไม่ชอบอาจจะใส่เป็นคี8เลยก็ได้ และใส่ดอ4ก็ได้นะครับ อันนี้ค่อนข้างจะไม่ fix เนาะ แล้วก็ฮิล4เนาะ โอเค วิธีเล่นนะฮะ วิธีเล่นของ deck นี้ก็ เอาจริงๆเป็น deck ที่เล่นยาก เป็นหนึ่งใน deck ที่คุณพ่อพูดได้เลยว่ายาก ยากมาก ยากเกิน ยากไปไหน ride แรกที่ดีที่สุดก็คือ ฮอนเน็ตเพราะว่ามันสามารถ ฮิตเปิดเกรด3ได้หรือสามารถเอาฮอนเน็ตมา2ตัวมา boost ตี16เพื่อที่จะฝั่งตรงข้ามต้องกัดหนาๆ เพื่อที่จะไม่ฮิต ถ้าฮิตปุ๊บคุณสามารถเปิด6ได้2รอบ แล้วก็ขึ้นเกรด2ก็ คราวนี้ดีหน่อยตรงที่คุณสามารถขึ้นเป็นไฮดี้คิลเลอร์ลีฟหรือจะขึ้นเป็น แมนทิสก็ได้ อย่างนี้ก็ได้บัตหนึ่งโซหนึ่ง คู่แข่งโม่หนึ่งแล้วเราก็บวกหมื่นเป็น19 19กับ8เป็น17 27 27ก็ได้ง่ายๆ ถ้าฮิตก็เปิด6หยิบเกรด3ถ้าหยิบเกรด3ก็เอามันเข้า soul ไป คราวนี้แหละบันเทิงแล้ว ความบันเทิงเริ่มขึ้นตรงนี้นะฮะ ก็ ขึ้นเกรด3แนะนำว่าถ้าบาสมันเหลือสัก2บาสอย่างเงี้ย หรือ3บาสคุณก็ขึ้นเป็นในนี่ไปเลยจบ ไม่ต้องคิดเยอะ แล้วคุณก็ไป call อาจจะ call เป็น Killer Leaf หรืออาจจะ call เป็นตัวช่วยตี ซึ่งไอตัวเนี้ย อย่างที่บอกว่ามันสามารถไม่ต้องใส่ในนี้ก็ได้เป็นตัวช่วยตีก็ได้ เพราะว่า มันเอามาก็ไม่ค่อยมีประโยชน์อะเอาจริงๆนะอ่ะลงไปก่อน แล้วก็ ยังไงดี มีอีกตัวหนึ่งไหมมีอะไรเล่นอีกไหม อ่ะอาจจะเป็น Lady Bomber ก็ได้อ่ะ Lady Bomber มาถอด soul หนึ่งครับ rest แล้วก็ rest ของคู่แข่ง แล้วก็ rest ของเราสองใบ ถ้าคู่แข่งมีการ์ดน้อยกว่า3ก็ได้หงาย dam คืน แค่นี้ แล้วเราก็ลง เป็นเจ้านี่ คาพูม ลงมาปุ๊บ rest rear guard ทั้งหมด แล้วเลือก skill ที่หนึ่งอย่าง เพราะว่าใน soul ไม่มีเกรด3คุณก็เลือก skill ที่บอกว่า คู่แข่งลุกได้ไม่เกิน2ใบ หรือถ้าคู่แข่งมีการ์ดอยู่แค่2ใบอยู่แล้ว เพราะว่าไอ้นี่มันสามารถถ้ามันบอกว่า rear guard เป็นคู่แข่งเป็นเกรด3หรือน้อยกว่า เอ้ยคู่แข่งมี rear guard 3ใบหรือน้อยกว่าได้หงาย dam 1ใช่ไหม เมื่อกี้คุณพ่อบอกว่าได้หงาย dam ไปปุ๊บเท่ากับว่าคู่แข่งมีเกรดมีการ์ดน้อยกว่า ไอ้นี่เลย กดเป็น skill บวก5,000แล้วกัน แล้วก็ skill van ครับ counter blast 2ลุก ลุก ลุก และทุกตัวที่แล้วก็ชี้5ตัวบวก5บวกตัวละ5,000ไอ้พวกนี้จะบวกเป็นตัวละ10,000หมด แค่นี้ แล้วก็คู่แข่งทั้งหมดลบ5,000แล้วก็อาจจะกด skill ไอ้นี่ก็ได้หรืออาจจะยังไม่ต้องกดก็ได้เพราะว่าตอนนี้มัน boost แรงอยู่แล้ว ก็อาจจะไปแค่นี้เลยก็ได้ van เปิดก่อนก็ได้ แล้วแต่ไม่ซีเรียสสักอย่าง กระ deck กระ deck พลันนี่30,000 17 17 27 37เหมือนจะดีใช่ไหมแต่ blast คุณหมดแล้วเพราะว่านี่ใช้ counter blast 2นะฮะ โอเค อันนี้อาจจะ hit ถ้า hit ก็ยัด soul เปิดเกรด3เนาะถ้าในกรณีที่ blast คุณหมดอย่างนี้ปุ๊บ และอาจจะเหลือ1 blast เพราะว่าถูกเขาตีมา1 blast หรือ2 blast ไอ้นี่อาจจะ blast 1ยัด soul ไปเลยก็ได้ และจั่ว2เพื่อที่จะว่าขึ้นเกรด3คุณขึ้นเป็นไอ้เจ้านี่ไปเลย ขึ้นเป็นไอ้นี่ปุ๊บ เอาหรือจะขึ้นเป็นตะกแตน เอ้ยไม่ใช่ตะกแตนตะขาบก็ได้ แล้วแต่ สมมติลองเปลี่ยนเป็นขึ้นตะขาบ เพราะมันใช้ blast เดียว แล้วคุณก็ไปลง ไอ้นี่มาอีกตัวหนึ่ง ก่อนที่จะลงไอ้นี่มาเพื่อความคุ้มค่า คุณก็ soul blast 1 rest แล้วก็ rest rest แล้วก็ rest คู่แข่ง แล้วคุณก็ลงไอ้นี่มา ตุ้ม ตัวที่ rest อยู่ทั้งหมดบวก5,000คือแบบไร้ค่ามากอะไม่มีประโยชน์เลย Vanguard ก็กด skill blast 1ฝั่งตรงข้ามที่ rest อยู่ทั้งหมด ห้ามเสพห้าม boost เหลือ1 drive แล้วคุณก็ลงไอ้นี่มา officer ชี้หมื่น จบ turn ยัด soul แค่นี้คือแบบมันทำอะไรไม่ได้แล้วอะถ้ามันน้อยมากใช่ไหม เพราะฉะนั้น ตะขาบมันจะลงข้างเหมาะที่สุด และยืน van ไปเนี่ย คุณพ่อเลยเท่าที่ลองมาหลาย ๆ ที คุณพ่อเลยเล่นเป็นเฮอร์คิวลิสตลอด และถ้าอย่างเงี้ยคือเอาไอ้นี่ลงกลางแล้วเอาไอ้นี่ลงตะขาบข้าง เพื่อที่จะตะขาบมันต้องอยู่ใน turn หนึ่งอยู่แล้ว และเอาไอ้เนี่ยมา rest ทิ้งแล้วลุกตะขาบจาก skill แทน ซึ่งมันก็จะเป็นแบบนี้ กลายเป็นว่า ride ไอ้ตะขาบสมมติ turn ที่แล้วเราไม่ไอ้ข้างเนี้ย เราไม่ได้ ride เป็นไอเราไม่ได้ call เป็นไอ้นี่ เรา call เป็นตะขาบแทนแล้ว turn ต่อมาเราลงเป็นไอ้นี่ ลงเป็นไอ้นี่ปุ๊บมันบังคับ rest หมดอยู่แล้ว แค่นี้ตะขาบมัน counter blast 1ลุกไอ้นี่อาจจะถอด soul เกรด3เพื่อที่ให้ตะขาบบวกอีก5,000ก็ได้ และที่เหลือไม่มีตัวไหนงัดลุกได้แล้ว คุณก็ ข้างเนี้ย คุณอาจจะต้องเสียว่า call ทิ้ง call ทับไปได้เลย อาจจะ call เป็น Killer Leaf มาทับไปได้เลย เพราะว่า มันใช้ blast มันใช้2 blast จากตะขาบ1 blast แล้วก็ Killer Leaf 1 blast ไป blast 1 soul 1แล้วก็ต่อมันโม่มันบวกหมื่นอยู่แล้ว มันตีแรงอยู่แล้วแหละ แล้วก็ต่อตูดอาจจะต่อตูดด้วย officer อย่างที่คุณพ่อบอกนะ เพราะว่ามันใช้ค่อนข้างจะง่ายนะ เพราะว่า ไม่ได้ใช้ตัวไหนแล้วไอ turn ที่แล้วอ่ะ อาจจะเอา officer มาต่อตูดไอเจ้าเกรด3ไปเลยก็ได้ แล้วเอาเกรด3เข้า soul ไปแล้วหงาย dam ไปเลยก็ได้ คราวนี้คุณก็ rest ตัวมันแล้วก็บวกหมื่นอาจจะบวกให้ Killer Leaf ไป อาจจะบวกให้ตะขาบก็ได้ ก็จะเป็น15,000ไอ Killer Leaf ก็บวกหมื่นอยู่ turn ต่อไปคุณอาจจะ call เป็นไอเจ้าตัวนี้อีกทีนึงรอข้าง เพื่อที่จะตีแรงก็ได้ แล้วอาจจะ call ride ใหม่เป็นเฮอร์คิวลิสก็ได้ แค่นี้ตี3เลน12อ่ะ แค่นี้ อันนี้บอกว่ายังไงยังไงถ้าที่ลองเล่นแล้วอ่ะ คุณพ่อไปเห็น list ของเมืองนอกของคนอื่นว่าใส่ไอเนี้ยน้อยมาก อาจจะใส่แค่2ใบหรือ3ใบคุณพ่อคิดว่ามันเล่นยาก ต่อให้ไอเนี้ยมันกิน2 blast ก็จริง แต่ว่า เราใส่ตัวหงาย dam มาอย่าง2ตัวนี้ อย่างที่คุณพ่อบอกว่าจริง ๆ แล้วไอเนี้ยใส่4ได้เลย หรือจะใส่ตะขาบก็ได้ ก็นั่นแหละ เพราะว่ามันกิน blast เยอะก็จริง แต่ว่าตัวหงาย dam มันก็เกรดหนึ่งก็คือตัวหงาย dam full ๆเหมือนกัน8ใบ หรือ9ใบก็ตาม เพราะฉะนั้นยังไงก็คือแนะนำว่ายังไงก็คือไอเนี่ยยืน van ไอ้พวกนี้ยืนข้าง คุ้มที่สุดแล้วคือผ้าพวกนี้ อาจจะถ้ามี dam เหลือจริง ๆ ก็ combo ใหญ่ของมันก็จะเป็นประมาณนี้ ไอ้นี่ยืน van ใช่ไหมลงคุณก็รอ call ให้หมดทุกใบก่อน แล้วคุณก็รอไอ้นี่มาตัวสุดท้ายปุ๊บ rest หมด rest หมดปุ๊บคุณอาจจะ call skill ใช้มี3 blast ถ้ามี3 blast ปุ๊บ กด skill ไอ้นี่ก่อน บวก5,000ให้ทุกตัวที่นอนอยู่ นี่พูดเยอะเลยนะ เพราะว่าแบบ combo มันเยอะมากอ่ะ มันเป็น deck ที่ combo จัดๆเลย และคุณก็กด counter blast 1ของตะขาบ เพื่อที่จะลุกมันก่อน แล้วให้ฝั่งตรงข้าม ไม่มี boost ไม่มี intercept ไม่แล้วก็มีหนึ่ง drive แล้วก็กด skill van blast 2ลุก และทุกตัวที่ลุกและทุกตัวในสนามบวกตัวละ5,000ก็จะกลายเป็นบวกตัวละหมื่นยกเว้นไอ้นี่บวก5,000เหมือนเดิม ไอเนี่ยตอนที่ลงมาไอเนี่ยอาจจะ rest อยู่แล้วเพราะว่าเอาตะขาบบวกอีก10,000ก็ได้ และตอนที่ลุกมาจาก van ก็ลุกหมดเพราะว่าไอ้นี่มันบังคับ rest หมดอยู่แล้ว ก็จะเป็นแบบนี้ ลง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 อย่างนี้ แล้วคุณก็ลงไอ้นี่มา หรือ ลงไอ้พวกนี้มาหมดแล้ว แล้วก็จับ rest ของ skill ไอ้นี่ rest สามตัวหงาย dam หงายหนึ่ง dam คุณลงไอ้นี่มา rest บวกให้ตะขาบอีก10,000ลงไอ้นี่มา การันตีว่า rest หมดอยู่แล้ว แล้วก็บวกทุกตัว5,000ที่นอนอยู่ ก็ได้ลูกเล่นมันเยอะมากเลยนะ เพราะว่าลูกเล่นมันเยอะมันเลยกลายเป็น deck ที่เล่นยากพูดได้เลย อ่ะแค่นี้ปุ๊บแล้วก็กด skill van blast 2ลุกลุกลุก ลุกอ่ะพึ่ง rest หมดอยู่แล้วกด skill ตะขาบก่อนก็ได้ blast 1ลุกตะขาบฝั่งตรงข้ามห้ามเสพห้าม boost ฮะแล้วก็เหลือ1 drive จนจบ turn แล้วก็กด skill van counter blast 2ลุกลุก ลุกตัวที่ลุกมาบวก10,000เอ้ยบวก5,000 5,000เอ้ย สนาม5ตัวบวกตัวละ5,000ไอ้นี่บวก10,000เอ๊ะบวก5,000ถูกแล้วเออบวก10,000จากไอ้นี่ก่อนแล้วก็บวกอีก5,000เป็น20,000เออ งงอะไรเนี่ย แล้วก็บวก5,000ของไอ้นี่ ให้ตัวที่ลุกอยู่ก็ยังบวก5,000ด้วยนะ แค่เนี้ย turn ต่อไปคุณก็เอาไอ้เนี่ยเข้า soul เพื่อที่จะ บวกพลังให้ van เพราะว่าอาจจะกด skill counter blast 2ไม่ได้แล้ว van ก็ตีแรงๆไปแทน ก็ได้ก็นั่นแหละ deck เนี้ยคืออาศัยวิธีการเล่นล้วนๆเลยคือแบบ อะไรขึ้นน่ะก็เล่นอย่างนั้น เพราะว่าอย่างไงเกรด3 deck เนี้ยมันการันตีว่ามันสามารถลงได้2ตัวอยู่ที่ว่ามันจะลงมาคู่ไหน ถ้าลงมาคู่นี้คุณก็อาจจะต้องคุณก็ดูลงมาตะขาบมา van แล้วลงไอ้นี่มาข้าง เพื่อจะ rest เพื่อที่จะไม่ต้องลงอย่างอื่นมาและ rest ทั้งสนามและกด skill ให้คู่แข่งรู้ได้2ตัวแทนแล้วคุณค่อยลงจากมือมาทีหลังปึ้งปึ้งปึ้งทีหลังหลังจากไอ้นี่ลงมาแล้ว ก็ได้แต่ถ้าสนามคุณเต็ม คุณอาจจะต้อง ลงไอ้นี่เป็น van แล้วลงตะขาบข้างเพื่อที่จะ ไอ้นี่ถูก rest หมดจาก skill ไอ้นี่ และบวก5,000ซึ่งไม่มีประโยชน์ ไร้สาระมากคือไอ้นี่ลง van ค่อนข้างจะไร้สาระมากถ้าคุณไม่ค้างตะขาบไว้ใน turn อย่างเงี้ยแบบมีตะขาบอยู่ใน turn อยู่แล้วอย่างเงี้ยแล้วค่อย ride มาแล้วจับ rest แล้วลุกมาได้อย่างเงี้ยโอเคบวก5,000แล้วฝั่งตรงข้ามไอ้นี้ได้ก็ยังถือว่าโอเคแล้วไอ้ถ้าต่อตุตะขาบมันเป็นด้วยตะขาบด้วยกัน เท่ากับการันตีว่าเลนเนี้ยคู่แข่งลุกไม่ได้เพราะว่าไอ้นี่มันนอนอยู่แล้ว มันไม่ต้องว่าตีคิดไม่คิดมันไม่ได้คิดมันไม่ได้ boost ก็ นั่นแหละนะฮะปวดหัวมากเป็น deck ที่จัดแล้วปวดหัวสุดๆในการเล่นนะคือแบบโอเคคุณพ่อจะเลิกเล่น deck นี้จนกว่าของใหม่จะมา <laughs> แบบมันไม่สนุกอ่ะมันเล่นแล้วมันปวดหัวเกินไปก็เลย เหนื่อยในการเล่นคือแบบเล่นตาหนึ่งก็เหนื่อยมากเลยนะเพราะว่าแบบโอ้โหคิดเยอะคิดเยอะมาก คิดว่าจะใช้ blast อะไรคิดว่าจะใช้ blast กับใครคิดว่าต้องลงตัวไหนก่อนตัวไหนหลังคือแบบ โอ้โห เอาจริงๆถ้าแบบคนที่ชอบเล่นแบบ deck ที่คิดเยอะๆอาจจะชอบนะ คุณพ่อก็แนะนำว่าให้ลองเล่นดูได้นะครับเป็นอีก deck หนึ่งที่ deck เล่นได้พูดได้เลยว่าเล่นได้แต่เหนื่อยจะจัดเหนื่อยแบบเหนื่อยโคตรๆนะเหนื่อยแบบเหนื่อยแบบมาก <laughs> ก็นั่นแหละนะฮะ ไปลองจัดเล่นดูได้เนาะอย่าลืมดูคลิปจบแล้วนะครับ เลื่อนลงมาดู description กับคอมเมนต์นะครับเผื่อคุณพ่อตรงไหนจะพูดผิดหรือพูดอะไรผิดหรือว่ามีน้องๆหลายๆคนที่จัด deck แล้วมันใส่ตัวนี้คุณพ่อมันน่าจะ work กว่านะ หรือ โดยเฉพาะไอ้เจ้าแมลงช้างอ่ะไอ้แมลงน้ำอ่ะเกรด2อ่ะ มันสามารถเปลี่ยนแทนได้หลายตัวเลยนะ คุณสามารถใส่มาในลา12,000ได้เลยก็ได้เพื่อที่จะตีแรงๆไปเลยตีแบบ17,000ข้ามเส้นเลยก็ได้ ก็ไปลองจัดดูเล่นได้นะครับ วันนี้คุณพ่อไปแล้วนะฮะ เดี๋ยว อาจจะ ถ้าตอนนี้คลิปนี้ลงอ่ะคุณพ่ออาจจะลองพรีเมียมไปบ้างแล้ว อาจจะเป็นพรีเมียมก็ได้เนาะก็ไว้รอดูแล้วกันว่าจะเป็นคลิปอะไรนะฮะ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ